สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็จะเป็นคาบเรียนของวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนะคะของนักเรียนชั้นม สอง ทุกคน วันนี้เราจะมาขึ้นเรื่องใหม่ เราเรียนเรื่องจำนวนตรรกยะไปแล้วใช่ไหมคะ โดยที่เรารู้ว่าจำนวนตรรกยะคืออะไรคะจำนวนที่เขียนในรูปเศษส่วนได้เนาะในรูปแบบนี้นะคะ A ส่วน B A ก็เป็นจำนวนเต็ม B ก็เป็นจำนวนเต็มค่ะ โดยที่ B เนี่ยต้องไม่เท่ากับศูนย์ ไม่เท่ากับศูนย์ก็หมายความว่าตัวหารตัวนี้นะคะ ตัวส่วนข้างล่างตัวหารตัวนี้เป็นศูนย์ไม่ได้เนาะ ศูนย์เป็นตัวหารไม่ได้จำนวนตรรกยะอะให้ยกตัวอย่างก็จะมีอ่ะเช่นพวกจำนวนเต็มลบ มีศูนย์ มีจำนวนเต็มบวก ก็มีเศษส่วนเลยค่ะ สองส่วนสาม สมมุติ ทศนิยมรู้จบ สองจุดหนึ่ง รวมถึงทศนิยมซ้ำ ศูนย์จุดสาม สาม ซ้ำ เป็นต้นนะคะ ทีนี้เรามารู้จักจำนวนที่ตรงข้ามกับจำนวนตรรกยะ อ่ะ ตรงข้ามกับตรรกยะ เราจะเรียกว่าใส่ออ่างข้างหน้าค่ะ อ่านว่าอะตรรกยะค่ะ อันนี้คือจำนวนที่ตรงข้าม ตรงข้ามเราเรียกว่าอตรรกยะ อ่ะทีนี้เราจะมาทำความรู้จักกับจำนวนอตรรกยะค่ะ เราเรียนเรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัสไปแล้ว นักเรียนจะเห็นว่าตัวนี้เป็นรูปสามเหลี่ยม มุมฉากที่มีด้านประกอบมุมฉากยาวหนึ่งหน่วย ด้านนี้ก็หนึ่งหน่วย แล้วก็มี A นะคะ คือด้านตรงข้ามมุมฉาก ทีนี้จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสเราจะได้ว่าด้านตรงข้ามมุมฉากคือ A ใช่ไหมคะ A ยกกำลังสองจะเท่ากับด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองก็คือหนึ่งยกกำลังสองบวกหนึ่งยกกำลังสอง หนึ่งยกกำลังสองคือหนึ่งคูณกันสองตัว หนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่ง ทีนี้ตัวนี้ค่ะ หนึ่งบวกหนึ่งเราก็จะได้อะไรลูก ได้สองนะคะ ทีนี้ฝั่งนี้เป็น A ยกกำลังสอง A ยกกำลังสองก็เหมือนกัน คือ A คูณกันอยู่สองตัวนั่นเอง จะได้ว่า A คูณ A เนี่ยเท่ากับสองนะ อ่ะเราลองคิดซิ A เนี่ยควรเป็นจำนวนใดคะ อะไรคูณกันได้สองเนี่ยตัวเหมือนกันด้วยนะ อ่ามาดูกันเลย ถ้าเป็นหนึ่งนะคะหนึ่งคูณหนึ่งเนี่ยก็เท่ากับหนึ่งซึ่งยังน้อยกว่าสองอยู่ดี แต่ถ้าเป็นสอง สองคูณสองได้อะไรลูก ได้สี่ซึ่งมีค่ามากกว่าสองนะคะ อ้าวแล้วมันจะเป็นอะไรอ่ะ แสดงว่าจำนวนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างหนึ่งกับสองอ่ะแสดงว่าจำนวนนั้นนะคะอยู่ระหว่างหนึ่งกับสองอ่าแต่มาดูก่อน อยู่ระหว่างหนึ่งกับสองแต่ถ้าเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง นะลูก หนึ่งจุดหนึ่ง เราก็ลองเอา หนึ่งจุดหนึ่ง คูณ หนึ่งจุดหนึ่ง ได้ หนึ่งจุดสองหนึ่ง ซึ่งก็ยังน้อยกว่าสอง ลองเป็น หนึ่งจุดสอง สิอ่าพอคูณกันปุ๊บได้ หนึ่งจุดสี่สี่ ก็ยังน้อยกว่าสอง ลองเป็น หนึ่งจุดสาม ค่ะ คูณกันได้ หนึ่งจุดหกเก้า ก็ยังน้อยกว่า ถ้าเป็น หนึ่งจุดสี่ คูณกันได้ หนึ่งจุดเก้าหก ก็ยังน้อยกว่า พอมาเป็น หนึ่งจุดห้า ได้เท่าไหร่คะ คูณกัน ได้ สองจุดสองห้า เป็นยังไงลูก มีค่ามากกว่าสอง แสดงว่าจำนวนนั้นเนี่ยอยู่ระหว่าง หนึ่งจุดสี่ กับ หนึ่งจุดห้า นั่นเอง เพราะว่าถ้าหนึ่งถ้าเอา หนึ่งจุดห้า เลยก็จะเกิน แต่ถ้าเอาน้อยกว่า หนึ่งจุดสี่ ก็จะน้อยไปมาก หนึ่งจุดสี่ ตัวนี้อยู่ระหว่างอะไรคะ ถ้า หนึ่งจุดสี่ ก็จะได้ หนึ่งจุดเก้าหก หนึ่งจุดห้า ได้ สองจุดสองห้า ดังนั้นมันจะอยู่ระหว่างนี้นะลูก อ่า อยู่ระหว่างนี้ ทีนี้เรามาดูกัน ถ้าสมมุติเราให้เป็น หนึ่งจุดสี่หนึ่ง คูณกันได้ หนึ่งจุดเก้าแปดแปดหนึ่ง ก็ยังน้อยกว่าสองนะคะ ถ้าให้เป็น หนึ่งจุดสี่สอง เป็นยังไงคะ เกินสองแล้วเนี่ยมีค่ามากกว่าสอง ดังนั้นเราก็จะได้ว่าจำนวนนั้นเนี่ยอยู่ระหว่าง หนึ่งจุดสี่หนึ่ง กับ หนึ่งจุดสี่สอง นะ เราก็มาดูต่อตำแหน่งที่สาม เป็น หนึ่งจุดสี่หนึ่งสาม ลองคูณดูค่ะ อ่า ใช้เครื่องคิดเลขได้เลยนะคะ เวลาคูณ ก็ยังน้อยกว่าสองค่ะ ถ้าเป็น หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ ล่ะ คูณกันปุ๊บ อ่ะ ก็ยังน้อยกว่าสองนะคะ พอมาเป็น หนึ่งจุดสี่หนึ่งห้า คูณกัน เกินและมีค่ามากกว่าสอง ดังนั้นเราจะได้จำนวนนี้ว่า อยู่ระหว่าง หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ กับ หนึ่งจุดสี่หนึ่งห้า นั่นเอง ต่อนะคะ ถ้าเราดำเนินการต่อไปเรื่อยๆ จะพบว่าเป็นทศนิยมนี้ค่ะ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่สองหนึ่งสามห้าหกสองสามเจ็ดสามศูนย์เก้า ซึ่งยังคงมีค่าต่อไปเรื่อยๆ ที่สำคัญเลย ไม่เป็นทศนิยมซ้ำด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวครูไฮไลท์ให้ก่อน เนี่ยมันจะเป็นตัวนี้ค่ะ แล้วถ้าเราทำต่อไปเรื่อยๆอ่ะ มันก็ไม่เป็นทศนิยมซ้ำ พอไม่เป็นทศนิยมซ้ำ จึงไม่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ ทีนี้ยังไงต่อ เราก็เลยจะใช้สัญลักษณ์ค่ะ ใช้สัญลักษณ์ตัวนี้ เราก็เลยจะใช้สัญลักษณ์ตัวนี้ค่ะ อ่านว่าอะไร รากที่สอง รากที่สอง อ่า รากที่สอง เดี๋ยวครูไฮไลท์ให้เลย รากที่สองที่เป็นบวกของสองนะคะ แทนจำนวนดังกล่าวใช้ตัวนี้ ใช้ตัวนี้ อ่ะ แทนจำนวนดังกล่าว ทีนี้ครูก็จะได้แล้วว่า เราให้สัญลักษณ์ตัวนี้ใช่ไหมคะ แทน ดังนั้น a ยกกำลังสองของเราที่บอกว่าเท่ากับสองเนี่ย ก็จะกลายเป็นสองมาจากอะไรคะ อ่า รากที่สองที่เป็นบวกของสองคือตัวนี้ค่ะ ครูก็จะอ่านว่ารูทสองคูณรูทสองนะ เท่ากับรูทสองยกกำลังสอง เอามาคูณกัน ก็จะได้ตัวสองตัวนี้ ดังนั้นถ้าเราอยากได้ a แค่ตัวเดียว a แค่ตัวเดียวของเราก็จะเท่ากับ รากที่สองที่เป็นบวกของสอง หรือว่ารูทสองนะคะ เท่ากับตัวนี้ ปุ๊บ แต่เราทราบมาว่าจำนวนลบเป็นยังไง เมื่อยกกำลังสองอะค่ะ จะได้ผลลัพธ์เป็นบวกอะ ยกตัวอย่างเลยเช่น ลบสามคูณกับลบสามก็ได้เก้า ลบสี่คูณกับลบสี่ก็ได้สิบหก อันเนี้ย จะเห็นว่าจำนวนติดลบคูณกันสองตัวยกกำลังสองเนี่ย ก็ได้บวกเหมือนกัน ดังนั้นเราจะมีอีกตัวหนึ่งค่ะ ลบรูทสอง หรือเราจะอ่านว่ารากที่สองที่เป็นลบของสองเนี่ย ยกกำลังสองก็มีค่าเท่ากับสองด้วย เนี่ย ยกกำลังสองก็มีค่าเท่ากับสองด้วยนะคะ ทีนี้เราก็จะสรุปเลยว่า ถ้า x ยกกำลังสองเท่ากับสอง เมื่อ x เป็นจำนวนใดๆ จะได้ x เท่ากับรูทสองและ x เท่ากับลบรูทสอง ทีนี้เรามาช่วยกันหาคำตอบดีกว่าจากที่เราทำมาเมื่อกี้นะคะ อ่ะมาดูค่ะ ลบของรูทแปดตัวนี้เนี่ย เป็นรากที่สองของอะไร เป็นรากที่สองของอะไร ถ้าเราอยากรู้เราก็เอาลบรูทแปดคูณกับลบรูทแปดซึ่ง ลบคูณลบเป็นยังไงคะ ได้บวกและไอตัวเนี้ยรูทคูณกันเนี่ย พอรูทมาชนกันปุ๊บ เราก็จะตอบเลขข้างในนะคะ เนี่ยรูทสองก็จะตอบแปดนะลูก ตอบแปด ทีนี้ รูทยี่สิบเอ็ดเป็นรากที่สองของอะไร ดูค่ะ รูทยี่สิบเอ็ดคูณกับรูทยี่สิบเอ็ด ชนกันปุ๊บ ก็จะกลายเป็นยี่สิบเอ็ดทันที แบบนี้นะคะ อ่าทีนี้ รูทหกยกกำลังสองมีค่าเท่าใด หนูเอารูทหกคูณรูทหก อ่ารูทสองชนรูทสองแล้วมาเจอตัวนี้ ก็จะได้ตัวข้างในคือหกนั่นเอง อันนี้ลบรูทสิบห้ายกกำลังสองมีค่าเท่าใด หนูเอาตัวนี้ลบรูทสิบห้านะคะ คูณกับ ลบรูทสิบห้า ลบคูณลบได้บวกรูทสิบห้าตัวนี้มาเจอกันก็จะได้ตัวข้างใน ต่อมาค่ะ ค่ารากที่สองของยี่สิบ อ่ะมีอะไรคูณกันได้ยี่สิบไหม ลองซิสอง สอง สี่ สาม สาม เก้า สี่ สี่ สิบหก ห้า ห้า ยี่สิบห้าอ่ะเกิน สี่ก็ไม่ได้ ห้าก็ไม่ได้ ดังนั้นเราก็จะติดรูทให้มัน แบบนี้นะคะ ตัวหนึ่งเป็น บวก ตัวหนึ่งเป็นค่าลบ ค่ารากที่สองของยี่สิบเจ็ด ลองคิดก่อน ห้า ห้า ยี่สิบห้าอ่ะยังไม่ถึง แต่พอเป็นหก หก สามสิบหก เกิน ดังนั้นเราก็จะติดรูทให้มัน รูทที่สองของมันแบบนี้ค่ะ ที่เป็นบวกก็จะมีรูทยี่สิบเจ็ด แล้วก็อีกค่าหนึ่งที่เป็นลบก็คือลบรูทยี่สิบเจ็ดนะ อ่าทีนี้ เราจะมาสรุปกัน สรุปวันนี้ จำนวนที่ไม่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วน A ส่วน B เมื่อ A และ B เป็นจำนวนเต็ม และ B ไม่เท่ากับศูนย์ หรือเขียนเป็นทศนิยมไม่ซ้ำเนี่ย เรียกว่าอะไรคะเมื่อกี้จำนวนอะไรคะ ตรงข้ามกับตรรกยะคืออะไร ตรงข้ามกับตรรกยะก็คือ จำนวนอตรรกยะนั่นเอง นี่นะคะ ก็คือมันเขียนเป็นเศษส่วนไม่ได้ มันจะเขียนเป็นเห็นไหมที่เมื่อกี้ที่ครูพาเขียนมันจะติดแบบนี้เนี่ย พวกติดแบบนี้ แล้วก็พวกที่เป็นทศนิยมที่แบบ ไม่ซ้ำเลย ไปเรื่อยๆเลยนะคะ แบบเราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปซ้ำกันตรงไหนมันไม่ซ้ำอ่ะ เนี่ยแบบเนี้ยเขาเรียกจำนวนอตรรกยะ พวกติดรูททศนิยมไม่ซ้ำอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันเขียนในรูปของเศษส่วนไม่ได้ วันนี้ก็ให้เราจดสรุปแค่ตรงนี้นะคะ ลงไปแล้วก็ถ่ายรูปส่งเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้สวัสดีค่ะ